เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอผลิตนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดนะครับแล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมให้กับทุกคนได้ทราบด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นผมจะทุกคนนะครับไปดูกิจกรรมตัวใหม่กันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นศึกรถไฟนะครับสู่นิรันดร์กันแล้วกันนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมของ
Okay.
Free Fire X กับ Demon Slayer กันแล้วกันเนาะก็ตรงนี้มีดาบคาตานะไฟด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูเลยนะครับผมก็จะมีอยู่2ฝั่งนั่นเองนะครับทั้ง2ฝั่งก็จะมีของตามนี้เลยนะทุกคน ตรงนี้ผมไม่รู้จักชื่อตัวละครเนาะก็น่าจะเป็นการ์ตูนอะไรไม่รู้สักอย่างนะครับ ของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับจะมีดาบคาตานะแล้วก็ skin ของไอวอลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งฝั่งกันนะครับผม
Okay.
ก็มี skin ไอวอลสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็จะมีเพลงเสียงดังนิดหนึ่งนะครับทุกคน นิดหนึ่งนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับโจมตีเท่ากันเลยนะครับตรงนี้น่าจะโจมตีรุนแรงนะครับ270เพชรเท่านั้นเองนะครับโจมตีแบบธรรมดาก็30เพชรนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นแจก skin ปืนฟรีนะครับก็เล่นในโหมด 4v4 นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นโทเค็นแรกปกติเลยเนาะสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมกิจกรรมต่อไปเลยนะครับตรงนี้แค่ login เท่านั้นเองนะครับก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ login ให้ครบ7วันได้รับ skin รถไม่แบบฟรีๆเลยนะครับตรงนี้เป็นซุปเปอร์คาร์แล้วกันนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดูนะครับในวันอาทิตย์ที่29นี้นะครับผมเวลา 14 นาฬิกานั่นเองนะครับของที่จะได้รับเมื่อดูครบ 300,000 นะครับทุกคนก็จะได้เป็น skin ปืน XM8 แล้วก็ลูกซองตัวนี้ไปเลยนะครับแถมบัตรเป็นชื่อด้วยนะครับก็รีบเข้าไปดูให้ครบนะครับผม
Okay.
300,000 คนดูเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูโค้ดเลยก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นโค้ดอะไรนะครับผมตอนนี้ก็ได้อยู่หน้าการใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งและกดแชร์คลิปนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับผม วันนี้ผมอาจจะมีบัตร Garena มาแจกด้วยนะครับให้ได้กิจกรรมเนาะเพียงแค่คอมเมนต์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้เลยกันแล้วกันนะครับโค้ดตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดใช้งานให้ดูเลยนะทุกคน โอเคครับผมการจัดส่งไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับก็จะเป็นกล่อง Creator Gun Box นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ skin ปืนถาวรนะครับแต่จะได้เป็น3วันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกล่องกันเลยนะครับ ของก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เปิดใช้งานไปนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมมาลงเนาะก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้บัตร Garena นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย